สนับสนุนโดย เบเน่พลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณสอง
วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะ นายนพรุต อดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาว สองพันหก ได้ยื่นหนังสือถึงคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อให้พิจารณาว่านางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย เข้าข่ายกระทำความผิดเช่นเดียวกับนายกฤษดาดินวรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรี ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง มีหนังสือแจ้งว่าเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หกสิบห้า วงเล็บ สาม วงเล็บ สี่ และมาตรา หกสิบหก ประกอบการระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียง เลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สิบหก หรือไม่ นอกจากนี้นายนพรุตยังขอพิจารณาว่าการกระทำดังกล่าวเป็นเหตุให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณายุบพรรคเพื่อไทยตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบเอ็ด มาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บ สี่ ความปรากฏต่อนายทะเบียนพรรคการเมือง มาตรา เก้าสิบสาม และตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง วรรค สาม ด้วยหรือไม่ นายนพรุตกล่าวว่าการยื่นหนังสือครั้งนี้สืบเนื่องจากกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งมีหนังสือถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานีให้ดำเนินคดีกับผู้จัดงานฉลองบวชเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ลานเทศบาลตำบลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีโดยให้ดำเนินคดีอาญาฐานฝ่าฝืนพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในข้อหาโฆษณาหาเสียงด้วยการจัดงานให้มีมหรสพและเลี้ยงอาหารโดยมีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นประธานจัดงานและนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในขณะนั้นปรากฏตัวอยู่ในงานตลอดเวลานายนพรุตเห็นว่าเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติให้ดำเนินการเอาผิดนายกฤษดานายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีผู้จัดงานแล้วบุคคลอื่นที่ปรากฏตัวในงานก็ควรเข้าข่ายความผิดด้วยเช่นกันโดยเฉพาะนางสาวแพทองธารชินวัตรและบุคคลที่มีตำแหน่งทางการเมืองอื่นๆซึ่งถือเป็นการกระทำผิดทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงและฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญ
ผมนายนพรุตวรชิตวุฒิกุลอดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาว วันนี้ผมมายื่นหนังสือถึงคณะกรรมการกกต ในกรณี ที่กกตมีหนังสือจากกกตนะเลขที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งทับ หนึ่งสอง เก้าหกสอง ไปถึงกกต จังหวัดปทุมธานี ซึ่ง เป็นหนังสือที่ได้ส่งมากกตกลางนะครับเป็นคำเป็นคำ วินิจฉัยจากกกตจังหวัดปทุมนะครับเลขที่รต ศูนย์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 ทับเก้าสี่ นะครับ ลงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม แต่กกตกลางมี มตินะครับให้ดำเนินคดี อาญานะครับ กับผู้จัดงาน ฉลองบวช เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน ประมาณช่วงเย็นนะครับประมาณสิบช่วงห้าโมงเย็นถึงหกโมง ที่ลาน เทศบาลตำบล ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี นะครับ โดย ให้ดำเนินคดีอาญา การฝ่าฝืนผิดพรบ ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น ปีหก หก หกสาม หก หกสอง นะครับเกี่ยวว่า ห้ามฝ่าฝืน วงเล็บสามก็คือการโฆษณาด้วยการ จัดมหรสพในที่นี้ก็คือมีดนตรี มีการกินเลี้ยง ขอเอ่ยนามนะครับนักร้องซึ่งมี มีแรงดึงดูดคนมาในงานก็คือ คุณลำไยไหทองคำ และก็มีการโฆษณาว่า จัดชุดใหญ่ นะครับ แล้ว ประธานจัดงานก็คือพันตำรวจอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร และ พร้อมด้วยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็คือคุณอุ๊งอิ๊ง หรือว่านางสาวแพทองธารชินวัตร ปรากฏอยู่ในงานเลี้ยงตลอดนะครับ แล้วงานนี้เป็นงานที่ ประสานงานและก็ดำเนินการจัดด้วย นายกฤษดา ลีนวรัตน์ นะครับ ก็ผมอยากจะบอกบอกไปนิดว่าลูกชายของ ลูกชายของ นายกเบี้ยวหรือนายกฤษดาลีนวรัตน์เนี่ย คนหนึ่งเป็นคนบวชนะครับชื่อนายสมิทธิพัฒน์ ลีนวรัตน์หรือน้องพีทเป็นคนบวช แต่มีลูกชายอีกคนเป็นสส เขตห้าจังหวัดปทุมธานีชื่อน้องฟุกหรือว่าคุณมนัสนัน ซึ่ง ได้ปรากฏรูปตามป้ายแล้วก็ ชัดเจนในรูปภาพและพร้อมกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และเมื่อกกต.มีมติให้ดำเนิน เอาผิด กับนายกฤษดาลีนวรัตน์ นายกเทศบาลตำบล ธัญบุรี ดังนั้นบุคคลทุกท่านที่ปรากฏในงาน เข้าข่ายความผิดนะในในในความรู้สึกผมว่าเข้าข่ายความผิดทุกคน แต่กกต.ยังดำเนินการแค่ แค่เพียงผู้ถูกร้องที่สองเพราะว่าผู้ผู้ถูกร้องที่หนึ่งคือผู้สมัครคือนายชาญพวงเพชร นะครับ นายชาญพวงเพชรเป็นผู้สมัครที่หนึ่งแล้วก็โดนใบเหลือง ก่อนโดนใบเหลืองก็ไม่มีการรับรองนะครับ แล้วก็โดนใบเหลืองจากเหตุการณ์ในวันในการจัดงานเลี้ยงและมโหรสพที่ ที่วันที่แปดที่หัวหน้าพรรคปรากฏตัวอยู่ นะครับฉะนั้นผมมาเรียนให้คณะกรรมการ กกต.นะครับ พิจารณาว่านางสาวแพทองธารชินวัตร และบุคคลต่างๆซึ่งผมอาจจะมายื่นเพิ่มนะครับ ในงานทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสส ไม่ว่าจะเป็น ตำแหน่งต่างๆรัฐมนตรีถ้าอยู่ก็ต้องเอาด้วยนะครับ มันเป็นการผิดจริยธรรมร้ายแรงนะครับเพราะว่า เป็นการฝ่าฝืนกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับในการจัดเลี้ยงจัดมหรสพ ซึ่ง หากปล่อยผ่านไปนี่มันจะเป็นตัวอย่าง ผู้คนที่ปรากฏอยู่เท่าเท่าที่ผมดูนั้นก็มีหลายคนแต่ว่าในวันนี้ก็ขอให้กกต.ได้พิจารณา ว่านางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เข้าข่ายความผิดเช่นเดียวกับนายกฤษดา ลีนวรัตน์หรือนายกเบี้ยวหรือนายกเทศบาลตำบลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี นะครับแล้วก็ เข้าข่ายความผิดนะครับเข้าข่ายความผิดตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด ของ กฎหมายนะครับ รัฐพรปนะครับว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบเอ็ด คือการส่งนายชาญพวงเพชรเป็นการส่งในนามพรรค นะครับปรากฏ วันสมัครนี้เลขาธิการพรรคนายสรวงศ์เทียนทองเป็นผู้พาไปสมัครได้เบอร์หนึ่ง และนางสาวแพทองธารก็ได้ร่วมหาเสียง นะครับแล้วก็มี สมาชิกพรรคซึ่งเป็นสสเป็นกรรมการพรรคได้ร่วมลงไปหาเสียงด้วย นะครับ ฉะนั้น หากฝ่าฝืนพรปว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือ ยี่สิบเอ็ดเป็นองค์ประกอบแต่มาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสี่ คือเหตุควรที่จะไปสู่การยุบพรรคนะครับ ประกอบกับพรบพรปว่าด้วยพรรคการเมืองว่าด้วยการเลือกตั้ง นะครับ มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง วรรคสาม นะครับหัวหน้าพรรคต้องมีการยับยั้ง ห้ามปราม ไม่ให้กระทำการในทำนองที่ ไม่สุจริต ไม่ให้การเลือกตั้งไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรม นะครับฉะนั้น ขอให้กกต.พิจารณา นะว่า คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยนะครับ ผิดกระทำผิดเช่นเดียวนายกเบี้ยวหรือไม่และก็นำไปสู่การพิจารณายุบพรรค เรื่องนี้จะช้าไม่ได้นะเพราะว่ากกต.มีมติลงไปแล้ว สาเหตุในการให้ใบเหลืองสาเหตุในการดำเนินคดีอาญานะครับ กับเจ้าของงานและ บุคคลมีภาพนะมีภาพถ่าย มีหลักฐานรายละเอียดทั้งหมดผมได้ยื่นให้กกต.ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบแปดหน้าในวันนี้และก็จะมายื่นเพิ่มกับบุคคลที่ปรากฏในงาน ที่อาจจะเข้าข่ายนะครับกระทำความผิดร่วม นะครับอีกหลายคน นะครับ
มองว่าการที่ให้ให้ใบเหลืองกับเจ้าของผู้จัดงานเนี่ยมันไม่มันไม่เพียงพอหรือทำไมจะต้องการ
ไม่สุดครับ คือการให้ใบ การให้ กกต.จังหวัดปทุมธานี ดำเนินการเพียงนายกเบี้ยวหรือนายกฤษดา ลีนวรัตน์เนี่ย ยังยังไปไม่สุดครับ ต้องดำเนินการให้สุดคือคือหัวหน้าพรรค พิจารณาถึงหัวหน้าพรรคด้วย นะครับเพราะว่าปรากฏอยู่ในงานเลี้ยง นะครับในวันที่แปดซึ่งนายกเบี้ยวเป็นคนจัดงานแล้วก็มีป้ายโฆษณา แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ของ คุณมนัสนันหรือน้องฟุกนะครับลีนวรัตน์ซึ่งเป็นสสพรรคเพื่อไทย คุณมนัสนันก็ขึ้นป้ายมีรูปคุณมนัสนันด้วยนะครับ คุณมนัสนันแล้วก็ในงานนะครับ มีการใส่เสื้อแดงสกรีนคำว่าเพื่อไทยรักทักษิณปรากฏ
กรณีมันก็ไม่ได้มีมันก็อาจจะบอกว่าเป็นการไปเพื่อร่วมงานในฐานะคนรู้จัก
ระหว่างการ
ไม่ได้มีคำว่าสนับสนุนคุณชาญอะไรเบอร์อะไร
ครับผม
มัน
ระหว่างการเลือกตั้ง ระหว่างการเลือกตั้ง และเนื่องจากส่งในนามพรรค เพื่อไทย เข้าข่าย เข้าข่ายมันเข้าข่ายและส่อฝ่าฝืน ว่าด้วยพรบพรรคการเมืองและพรปพรรคการเมืองและพรป เลือกตั้งอย่างชัดเจนด้วย นะครับว่าการเลือกหากการเลือกตั้งสุจริตเที่ยงธรรมไม่เป็นไร แต่กกต.ชี้ชัดเลยว่าการกระทำนี้ไม่สุจริต ไม่เที่ยงธรรมนะครับ ตามมาตรา ว่าด้วยพรบสมาชิกสภาท้องถิ่นมาตราหกสิบหกด้วย ก็คือการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมตามที่กกต.มีมตินะครับ ไม่ผมไม่ได้มากล่าวหาแต่ผมให้กกต.ดำเนินการตามมติของกกต.แต่ว่าต้องไปให้สุด นะครับก็คือดำเนินการพิจารณาบุคคลที่อยู่ในงาน ทุกคนนะฮะที่มีตำแหน่ง รวมทั้งคุณแพทองธารชินวัตรซึ่ง เป็นหัวหน้าพรรคและมีส่วนได้เสียกับการเลือกตั้งในฐานะ หัวหน้าพรรคนะครับ ในนามพรรค มีมติของพรรค
แล้ววันนี้มีหลักฐานอะไร
หลักฐานอยู่หนึ่งร้อยสิบแปดหน้า ครับรวมนักข้อกฎหมายทั้งหมด นะครับ
ขอดู โชว์ภาพประกอบที่ว่าพอพี่ร้องใครมั่งก็
ครับ
ในภาพมีใครบ้าง ในภาพมีใคร
ในภาพนี้ก็คือหัวหน้าพรรคคุณแพทองธารชินวัตร คุณสมิทธิพัฒน์เจ้าคนบวช นี่นี่น้องคุณฟุกน้องสสฟุกนะฮะ คนที่บวชนะครับซึ่งเป็นคนฉลองบวชที่นี่ คุณทักษิณชินวัตร แต่ผมเน้นคุณแพทองธารชินวัตรนะครับซึ่งปรากฏ นะครับแล้วก็มีเดินทางไปถึงอะไรมีภาพปรากฏทั้งหมดทั้งวิดีโอ เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณะนะครับ ผมผมขอยืนยันว่าเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณะ เพราะว่าคนประมาณเกือบ สองพัน โต๊ะครับ ที่ที่โฆษณาไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โต๊ะแต่ว่าได้เพิ่มอีกสามร้อยโต๊ะ นะครับ ชัดเจนครับ ปรากฏชัดเจนเป็นที่ประจักษ์ครับ โฆษณาทุก ทุกเครือข่ายสื่อครับ